เริ่มแล้วนะครับสำหรับโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีที่ 9 เรียลิตี้ธรรมะดูสนุกรายการแรกของเมืองไทย ที่ได้ทำการแถลงข่าวเปิดตัวว่าที่สามเณรทั้ง 12 คน ไปเมื่อวันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมาโดยโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีที่ 9 นั้น ได้ทำการคัดเลือกเยาวชน จากผู้สมัครกว่า 5,800 คนทั่วประเทศ จนได้ว่าที่สามเณรเพื่อเข้าร่วมบรรพชาจำนวน 12 คน ร่วมเรียนรู้ปฏิบัติธรรมเป็นระยะเวลา 1 เดือน ณ ดินแดนมรดกธรรมมรดกโลก วัดมเหยง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยตลอด 4 สัปดาห์แห่งการเรียนรู้ เหล่าสามเณรน้อยจะได้เรียนรู้ธรรมะตามแนวคิด ความรักจักรวาล รักเรียนเพียรให้ ในโอกาสนี้ บริษัท ซีพีแรม จำกัด ผู้สนับสนุนโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรม ได้นำผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ตราเลอแปงและติ่มซำเจดราก้อน มารับรองแขกผู้มีเกียรติในงานแถลงข่าว ทั้งนี้คุณพัชรินทร์ชินสุภวัฒน์ผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปฝ่ายส่งเสริมการขายและตลาด ได้กล่าวถึงความประทับใจในการสนับสนุนโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมในครั้งนี้
ซีพีแรมมุ่งมั่นในการส่งมอบอาหารและความเป็นอยู่ที่ดีสุขภาพที่ดีให้กับทุกคนสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ได้ร่วมกิจกรรมโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมจึงได้นำสินค้าคุณภาพของ ซีพีแรม อาทิเช่นเบเกอรี่ตาเลอแปงและติ่มซำเจ็ดดากอนมาร่วมสนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะเพราะความรู้และคุณธรรมเป็นพื้นฐานสำคัญของการพัฒนาและเพิ่มพูนปัญญานะคะเยาวชนคนรุ่นใหม่จึงเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการนำความรู้และคุณธรรมไปพัฒนาตัวเองค่ะนำหลักธรรมคำสอนไปฝึกปฏิบัตินะคะเพื่อสร้างสรรค์สังคมต่อยอดและพัฒนาสังคมให้เจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
ร่วมติดตามรับชมและให้กำลังใจว่าที่สามเณรน้อยทั้ง 12 คน ได้ตลอด 1 เดือนเต็ม ตั้งแต่วันที่ 7 เมษายน ถึง 7 พฤษภาคม 2566 ทางช่อง TrueVisions HD 119 หรือช่อง 333 และแอป TrueID นะครับ